เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 26 กันยายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่คิดสิ่งที่รอ สิ่งที่หวังประสบความสำเร็จ ระวังปัญหาด้านสุขภาพมีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาล จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง จะมีคนเดินทางมาหานะคะ จะมีคนซื้อของมาฝากนะคะ หลายๆคนนะคะ ในช่วงนี้จะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึงนะคะ จะได้ทานของอร่อยนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใคร อยากไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก อยากไปไหนไกลๆ อยากอยู่คนเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะอยากเป็นอิสระนะคะ หลายๆคน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีฟ้า สีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 9120 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ